สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้ก็ขอพักเบรกมากนะครับ มาคุยเรื่องเข็มซ่อนปลายนะครับ กับฐิสา วริฏฐิสานะครับ เดี๋ยวแฟนคลับฐิสาเขาจะน้อยใจนะครับ ส่วนแฟนคลับเข้มมุกดาอยากให้วิเคราะห์ประเด็นใดเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะเม้นเข้ามาใต้คลิปได้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมค่อนข้างยุ่งนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ติดตาม อะไรพวกนี้นะครับ จนกระทั่ง ผมก็ดูข่าวฐิสาบ้างนะฮะก็เป็น FC ขวัญใจนะครับเข้มมุกดาฐิสาเวียนะครับ ทีเนี้ย จังหวะแรกปุ๊บเนี่ย ผมก็ดูเรื่องเข็มซ่อนปลายก็เห็นเม้นในพันทิปว่าเนี่ยประมาณเหมือนตอนแรกคนบ่นว่าให้บทอะไรกับฐิสา แต่พอตอนหลังมันเรื่องแรงเรื่องเข้มเริ่มเข้มมากขึ้นเนี่ยโอ้คนชมกันใหญ่เลย นะครับแต่ผมก็ยังไม่คิดอะไรมากนะก็คิดว่ามันก็คงจะดีนะ ต่อมา แม่ผมพูดเรื่องเข็มซ่อนปลายเฮ้ยทำไมแม่ผมถึงสนใจ แต่ท่านก็คงไม่ได้ดูหรือดูอยู่นิดหน่อย ทีเนี้ยที่พีคคือรุ่นพี่ผมนะฮะไม่เอ่ยชื่อนะกันนะท่านชอบเป็นเหมือนมังกรซ่อนกาย พูดถึงว่าดูด้วยไม่น่าเชื่อว่า1จะดูละครไทย2จะดูช่อง7ท่านบอกว่า ติดตามคุณนุ่น วรนุช ผมก็เลยถามเลยครับว่าแล้วฐิสาเป็นไงครับบอกอ๋อฐิสาดีอยู่แล้วแต่เขาเน้นนุ่น วรนุช ผมนี่ตรงข้ามนะกะจะดูหลายทีแล้วตามฐิสา นะครับ ปรากฏว่าเป็นไงครับ ก็ยังพักนะเพราะก็ไม่ค่อยได้ดูนะจนเมื่อกี้เพิ่งมาดูคร่าวๆนะอาจจะวิเคราะห์ผิดไปบ้างนะครับ เพราะว่าดูแต่ไฮไลท์แต่ผมมั่นใจว่าผมวิเคราะห์ในเชิง character ไม่ได้วิเคราะห์ในเชิงเนื้อเรื่องผมบอกเลยว่า คนที่เชียร์ฐิสาแล้วมีความรู้สึกว่า เนื่องจากหน้าตาฐิสาเกาหลี เขาเรียบร้อยก็มีทั้งความได้เปรียบเสียเปรียบถูกไหมได้เปรียบคนบอกโอ้ยถ้าเล่นบทแรงหรืออะไรมากๆก็อาจจะไม่ดีหรือไม่ได้แต่เรื่องนี้ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับแต่ผมขอเสริมนิดนึงว่าความแรงของฐิสาเนี่ย ผมชอบนะอาจจะชอบโดยส่วนตัว นะแต่ที่มุมหนึ่งที่ชอบก็คือว่า ผมชอบผู้หญิงที่สไตล์นิ่งๆนะฮะ นิ่งๆคือคำว่านิ่งๆเนี่ยไม่ใช่ว่าชอบแนวเรียบร้อยนะคือผมจริงๆผมไม่ได้ชอบผู้หญิงแนวเรียบร้อยนะฮะ แต่ว่าผมชอบผู้หญิงที่นิ่งเพราะว่าความนิ่งเนี่ยจริงๆผู้ชายที่นิ่งก็สำคัญแต่ผู้หญิงที่นิ่งก็สำคัญเหมือนกันหมดคือผมรู้สึกว่าที่ความนิ่งของเขาเนี่ยมันเป็นความนิ่งที่เผชิญปัญหาได้ทุกปัญหา ใช่ไหมครับเขา คือคนนิ่งเนี่ยมันดูเหมือนไม่มีความสามารถใช่ไหมแต่ในความนั่นน่ะคือเขาซ่อนคมไว้ไงเขาเผชิญความท้าทายได้ทุกรูปแบบนะฮะบทนี้คนอาจจะโจมตีไปเรื่องของการเป็นเมียน้อยอะไรต่างๆหรือคนอาจจะคิดว่า ก็ยุคนี้มันก็ เปิดกว้างเลยแต่ผมมองงี้ว่า นางเอกยุคใหม่ก็อาจจะมีบาดแผลในหลายๆจุดนะฮะส่วนเรื่องเมียน้อยผมเดานะว่าเขาคงจะมีความจำเป็นหรืออะไรบางอย่างคงจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นละนั่นแหละคือเขาอะบทยังไงก็ต้องมีคำแก้ตัวให้นางเอกนะฮะแต่ผมแค่บอกว่า ลองเปรียบเทียบกับเรื่องที่ผมดูแล้วชอบฐิสาเนี่ยก็มีอยู่2เรื่องก็คือสัมปทานหัวใจกับเรื่อง อะไรนะที่เล่นกับเข้ม ตะวันอาบดาวนะอย่างสัมปทานหัวใจนี่คือมันลงตัวกับความมุงมิงกับ เวียศุกลวัฒน์ใช่ไหมฮะแล้วก็เหมือนเดิมคือนางเอกก็โดนกระทำใช่ไหมครับแต่ผมมองว่าเรื่อง สัมปทานหัวใจนางเอกโดนกระทำแต่ว่า ก็มีเวียปกป้องไงเขาอาจจะชีวิตรันทดนิดนึงแต่ว่าเขาไม่ต้องไปแก้ปัญหาหรือไม่ต้องไปต่อสู้อะไรที่มากนะฮะ มากเท่ากับเรื่องนี้ นะครับผมมองว่าเรื่องสัมปทานหัวใจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ฐิสาขึ้นมา เป็นที่รู้จักพีคมี FC เยอะแต่เรื่องนี้จะ FC ในระดับแมสขึ้นกว่าเดิม ฟันธงเลยแล้วก็ฝีมือนี่ก็พัฒนากว่าเดิมนะครับในความมุงมิงเนี่ยผมชอบเรื่องสัมปทานหัวใจ แต่ในฝีมือการแสดงฐิสาก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้มัน พีคขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคือเขาครบเครื่องนะแน่นอนลุคของความเรียบร้อยเนี่ยก็อาจจะทำให้ดูไม่ร้ายเท่าที่ควรแต่ยังไงก็ร้ายถูกไหมครับแต่มันเป็นร้ายแบบแข็งแกร่งอ่ะเราเข้าใจป่ะคือคนบางคนเนี่ยถึงแม้จะร้ายๆแรงๆแต่พอเจอปัญหาปุ๊บล้ม ใช่ไหมแต่ผมเชื่อว่าฐิสาทั้งตัวจริง ทั้งในจอและนอกจอจะไม่เป็นคนที่ล้ม ผมว่าคนอย่างเงี้ยแข็งแกร่งนะน่าสนใจ นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับ character ตรงนี้นะและเชื่อว่าอาจจะยังไม่มีคนวิเคราะห์ในจุดนี้นะ ส่วนเรื่องตะวันอาบดาวเนี่ยก็เป็นคุณหนูคุณหนูนะโอเคแต่เคมีกับเข้มเขาดีนะเรื่องนี้เคมีกับยูโรก็ดีนะเกาหลีนะคนชอบบอกเกาหลีเกาหลีนะคือพอหนังเขาดังเนี่ยเคมีพระนางก็จะมาคู่กันถูกไหมครับ นี่แหละแล้วผมชอบประโยคนึงนะ ที่ คล้ายๆว่าจะปลอมตัวไปสืบใช่ไหมกับเจ้าสัว ใช่ไหมครับฐิสาก็จะไปเป็นแบบ เหมือนกับว่าไปวางแผนอะไรต่างๆเอาชนะเจ้าสัวให้กับทางฝั่งยูโรและพ่อ ใช่ไหมครับแล้วยูโรก็บอกว่าเนี่ยเหมือนแม่ของยูโรเข้าใจฐิสาผิดนะเดี๋ยวต้องไปอธิบายฐิสาบอกไม่ต้องเดี๋ยวจะเสียแผนนะเขาคิดว่าเขารับมือตรงนี้ได้ใช่ไหมฮะคือนี่แหละคือความแข็งแกร่ง นะครับแล้วผมคิดว่า ต่อไปฐิสาเนี่ยคือเหมือนกับว่าพอเรื่องสัมปทานหัวใจปุ๊บอะฐิสาก็อาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตะวันอาบดาวแต่มันก็ไม่พีคเท่าสัมปทานหัวใจฮะแต่เรื่องนี้น่าจะพีค ไม่แน่ใจว่าเลยหรือตรงนั้นหรือเปล่าแต่อย่างน้อยเป็นจุดพีคอันหนึ่งและเป็นจุดที่ทำให้แมสขึ้นกว่าเดิมอันเนี้ย ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ หลายคนเนี่ยแฟนคลับ FC ก็จะรู้สึกว่าทำไมแบบเหมือนช่องไม่ป้อนงานหรือน้องไม่ เหมือนกับว่าไม่ได้รับกระแสเท่าที่ควรเนี่ยตอนนี้ก็คงจะดีใจแล้วนะแล้วผมว่าแหมขออีกเรื่องหนึ่งนะที่แบบเด็ดแต่ผมว่าพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยกระแสได้ปุ๊บยังไงน้องก็ต้องได้ของดีจัดมานะฮะ ผมขอเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะ คือผมสังเกตมาหลายทีแล้วว่าดาราที่เก่งๆจะเล่นได้หลายบทบาทใช่ไหมแต่ ต่อให้เล่นได้หลายบทบาทแต่จะมี signature ของเขา นะครับอย่างนุ่น วรนุชก็คือนุ่น วรนุชแต่ก็เป็นนุ่น วรนุชในหลากหลายบทบาทนะ signature เนี่ยรู้เลยเสียงพูดต้องอย่างนั้นอย่างนี้แนวนี้ฐิสาก็เหมือนกันเล่นเรื่องนี้ถึงแม้จะบทหลากหลายกว่าเดิมแรงกว่าเดิมแต่ก็ยังเป็นฐิสาอันนี้ไม่ใช่เรื่องร้ายนะคือคำว่าฐิสาเป็นคำว่าแบบนักแสดงคนนี้เล่นเป็นตัวเองเล่นเป็น signature ของเขาในบางมุมก็เหมือนร้ายคือเปลี่ยนบทไม่ได้แต่สำหรับนุ่นและฐิสาเนี่ยเขาเปลี่ยนบทได้แต่ก็ยังคงความเป็น character ไม่เปลี่ยนผัดคือทั้งเปลี่ยนและไม่เปลี่ยนอันนี้คือสุดยอดนะคือเข้าขั้น สุดยอดแล้วแล้วก็ ยังเล่นได้อีกนานนะยังเป็นจุด peak ยังต่อไปฐิสาก็จะมีแฟนคลับเยอะขึ้นอีกนะครับแล้วก็จะ นั่นแหละจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอีกเยอะแฟนคลับก็คงจะ ชื่นบานนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้แต่อันนี้เปิดไปดูหัวยังไม่ได้ดูข้างในที่บอกว่าแฟนช่อง3เขาก็คือเหมือนกับคนกรุงก็ชอบแฟนช่อง3เขาชอบนะถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็ดีสงบปองดองกันบ้างนะบางทีทะเลาะกันเยอะผมไม่ได้มีค่ายนะฮะนะแต่ต้องบอกว่าหลังๆอะ เอมาทางช่อง7แต่ก็ไม่ได้ว่าช่อง3นะฮะอย่างเรื่องบาปอยุติธรรมผมก็ดูนะฮะแล้วก็ทำคลิปด้วยถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยผมได้ทุกช่องนะครับส่วนช่องที่ผมไปซื้อหุ้นเนี่ยก็คือ Workpoint นะ ช่อง7ไม่มีหุ้นให้ซื้อนะครับแต่ผมชอบ Workpoint แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ดูรายการเพราะไม่ใช่แนวมีดูบ้างก็คือติด4EVE นะครับ นั่นแหละแล้วก็มีอีกเรื่องนึงมีอีกเรื่องแถม โหรู้สึกว่าที่คือดารา หญิงยุคปัจจุบันเนี่ย บางครั้งเนี่ย ยิ่งอายุเยอะยิ่งแซ่บยิ่งสวยนะฐิสานี่เรื่องนี้นี่สวยกว่าเดิมอีกนะ หลายคนก็คงจะชอบนะพูดกันเยอะนะ แม้กระทั่งผมเนี่ยเอาจริงๆผมไม่ใช่เป็นแนวเกาหลีนะผมชอบผู้หญิงเข้มๆมากกว่าอย่างที่เคยพูดกับแฟนคลับแต่ว่า ฐิสาเนี่ยก็ถือว่า ผมชอบนะเพราะว่าแบบมันไม่รู้ว่ามัน character อย่างที่บอกไงว่าเขาแบบอันหนึ่งอ่ะชอบในเรื่องการแสดงสองคือผมชอบ character ของคนที่ผู้หญิงที่นิ่งๆ แต่มีความแข็งแกร่ง นะครับพร้อมเผชิญกับอุปสรรคและปัญหาเป็นคนที่จะไม่ล้มหรือถ้าล้มก็จะลุกขึ้นมาได้เร็ว นะครับ ลองไปสังเกตลองเอามุมมองวิเคราะห์ของผมเกี่ยวกับฐิสานี้ไปสังเกตแล้ววิเคราะห์เรื่องนี้คุณจะเห็นความฟินมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็แบบ ตอนที่ยูโรไปยั่วใช่ไหมบอกว่าเนี่ยคุณเป็นเมียน้อยต้องยั่วสิอะไรเงี้ยฐิสาก็พูดแบบคือถ้าเป็นคนอื่นอาจจะพูดแบบแรงๆเขาก็บอกว่าฉันจะยั่วเขาฉันจะต้องเลือกคนด้วยอะไรประมาณเนี้ยเขาจะพูดแบบแรงแต่เขาจะไม่แรงแบบใส่อารมณ์ไงเขาจะพูดแบบนิ่งๆจะว่าแบบผู้ดีก็ได้แต่ผมว่าก็ไม่ใช่ผู้ดีคือมันเป็นการว่าแบบนิ่งๆแต่ว่า มันดูมีคลาสใช้คำนี้ฐิสาเนี่ยเขาเป็นคนมีคลาสเป็นคนสวยแบบมีคลาสเป็นนางเอกแบบมีคลาสนะครับไม่ต้องพูดเยอะแต่ว่าทุกคำพูดเขาจะดูคมดูเรียบๆนะฮะแต่มันซ่อนในอันนี้จะเป็นฐิสา นะครับคลิปเริ่มจะยาวเกินไปแล้วนะครับก็ ลืมไปออกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ